สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องน้องซันวงศธรพี่น้องจะแม่นหล่อหลายพี่น้องจ้าน้องซันเราก็เว้าดีดีพี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง ยุคนี้สิ่งที่ต้องแคร์มากที่สุดคือตังในกระเป๋าเราและความสุขในการทำงานเราคนในครอบครัวคนที่รักเราคนที่เรารัก ไม่ใช่คอมเมนต์ลบ และเพจลบชาวบ้าน ทำได้ไหมเนาะดูอีกทีสันพี่น้องน้องซันเราก็เว้าดีดีพี่น้องจ้าแล้วแล้วกัน โอ้ยพี่น้องกันแล้วอัน entertain ได้ดีทั้งเวทีอันน่าฮักรูปหล่อโอ้จะเป็นคนอย่างคอยนิสัยดีมารยาทดีพูดจาดี จะเป็นดีใจกับนางเอกพี่น้องได้ร่วมงานกับน้องซันน้องซันแบบ gentleman ค่ะกันปกป้องผู้หญิงโอ้ยพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ้า เป็นคนที่เดินเข้ามาบ่ได้สนใจดราม่าอิหยังแต่ว่าความที่จะปกป้องนางเอกโอ้ยน่ารักคักพี่น้องเงินเหมาะสมกันคักพระเอกก็หล่อหล่อ นางเอกก็งามงาม สวยหล่อหน้าตาดีพูดจาดีทัศนคติดี โอ้ยดีสุอย่างพี่น้องอย่านิ้วยองบ่เบิดดอกเพราะว่าดีคักอีหลีพี่น้องคำเว้าก็ดีโอ้ยจะแม่นสะออนเพิ่นพี่น้อง ดีใจนำคนเป็นพ่อเป็นแม่โอ้ยดีใจหลายพี่น้องจ้ะเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เด้อน้องซันวงศธร อันพูด อีกท่านนี้ก็ว่า ใช่ที่สุดค่ะ น่ารักที่สุดเลย เป็นกำลังใจให้นะคะพระเอกอายุแค่นี้คิดดีมากค่ะแม่นอีหลีพี่น้องใจท่านนี้แล้วก็ว่าน่ารักที่สุด ความอิจฉาตาร้อนไม่ต้องไปสนใจค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะน้องซัน โฟกัสที่งานโฟกัสที่ความสุขดีที่สุด แม่นอีหลีพี่น้องโฟกัสคนที่ ฮักเขาเพราะว่าคนฮัก หลายก็คนซังเพราะฉะนั้นบ่ต้องไปสนใจ สู้ต่อไปค่ะท่านนี้แล้วก็ว่า อยู่เคียงข้างแพรวพราวดูแลกันจับมือกันไป ให้มันสร้างผลงานดีๆให้ FC ดูแล้วมีความสุขก็พอค่ะน้องซันรักทั้งสองคนนะคะ แม่นพี่น้องนะฮักคักท่านนี้แล้วว่า มีแต่ผลิตน่ารักที่สุดเลย ขอส่งกำลังใจให้นะคะ สุดหล่อให้กำลังใจตลอดไปค่ะรักนะคะ S&P แม่นพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยสู้ๆครับ ไม่ต้องแคร์ คนครับทำงานต่อไป แม่นอีหลีพี่น้องจ้า เฮาเฮ็ดดีปานใดอั่นคนบ่มักเฮาก็ เว้าไปในทางลบอยู่ดีแหล้วเพราะฉะนั้นก็โฟกัสที่งานโฟกัสที่ความสุขกัน คือน้องซันกับอัน นางเอกแล้วเว้านั่นล่ะพี่น้องจ๋ายุคนี้ เก่งที่สุดเลยน้องซัน คิดดีทำดีไม่ต้อง ไปไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นโฟกัสที่งานที่ความสุขจิบจิบหนักว่าเธอเก่งที่สุดค่ะน้องซัน ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ใช่ที่สุดค่ะหล่อมากค่ะน้องซันคนเก่ง แม่นพี่น้องถึงหล่อถึงนิสัยดีพูดจาดีทัศนคติดีโอ๊ยบ่มีคำสิย่องเพราะว่าดีคักอีหลีพี่น้อง เล่นถึงเวทีก็ entertain เก่งโอ้ยเก่งเสียงก็ดี โอ้ย ยอมรับแบบสุดยอดอีหลีพี่น้องจ้าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเพิ่นแบบสุดยอดคักใช่ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปสนใจความสุขของเราตังเรามีเยอะสู้ๆจ้าแม่นอีหลีพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้น้องซันกับนางเอกพระเอกนางเอกเด้อสู้ๆเป็นกำลังใจให้จ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย thank you.